สรุปแพ็กเกจค่าตั๋วเครื่องบินภายในประเทศของโครงการ
เราเที่ยวด้วยกัน .com จะเป็นยังไงตามไปดูในคลิปได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสรุป
แพ็กเกจค่าตั๋วเครื่องบินในประเทศ แล้วก็มาแก้ไขข้อมูลเดิมที่ได้ลงคลิปไปแล้ว ในส่วนของ3สิทธิ์ สิทธิ์ที่3ที่ได้แจ้งไปว่า แพ็กเกจตั๋วเครื่องบิน ใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน 1,000 บาท เรามาให้ข้อมูลใหม่วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ค่าตั๋วเครื่องบินที่แก้ไขไปนะครับ ก็คือคลิปที่แล้วเนี่ย ใส่ค่าตั๋วเครื่องบินไปสูงสุดไม่เกิน 1,000 บาท แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินที่เกิน 1,000 บาทเนี่ยเราจะจ่ายเองนะครับ ตอนนี้ได้รับข้อมูลใหม่ก็คือตั๋วเครื่องบิน ค่าตั๋ว 1,000 บาทเนี่ย เราจ่าย 600 รัฐบาลเอาให้ 400 ส่วนค่าตั๋วที่ สูงสุดก็จะเป็น 2,500 บาท เราจ่ายไป 1,500 แล้วก็รัฐบาลช่วยออกสูงสุดก็คือ 1,000 บาท
ในส่วนของที่รัฐช่วยทั้งหมด 1,000 ก็คือ 40% ของจำนวนค่าตั๋วเครื่องบิน
สูงสุด
ไม่ใช่ค่าตั๋วเครื่องบินสูงสุดที่เราจองคือ 1,000 แล้วรัฐช่วยแค่ 400 ไม่ใช่นะคะ ก็มาแก้ไขข้อมูลให้นะคะ
สิทธิ์ที่จะได้รับก็คือ 40% ไม่เกิน 1,000 บาทผ่านแอปกระเป๋าตังค์ เงินสนับสนุนจะถูกโอน เป็นแคชแบ็ก เข้าไปใน G Wallet ในแอปเป๋าตังค์
ของคนที่ลงทะเบียนจองโรงแรมผ่านโครงการ แล้วก็เข้ามากรอกข้อมูลเพื่อขอรับเงินสนับสนุนทุกๆวันที่ 15 แล้วก็วันที่ 30 ของเดือน
ก็คือโอนทุก 15 และ 30 ของเดือน ค่าตั๋วสูงสุดก็คือ 2,500
รัฐจ่ายและช่วย 1,000 นะคะ เราออกส่วนต่างเอง 1,500 แต่ถ้าค่าตั๋วเกินจาก 2,500 ไป เราก็จะจ่ายส่วนต่างมากกว่า 1,500 ขึ้นไป ยังไงรัฐก็จ่ายช่วยแค่ 1,000 บาทค่ะ
สูงสุด 1,000 บาท ได้รับ 2 สิทธิ์ต่อห้อง คือยังไง
สิทธิ์ในการรับเงินสนับสนุน ของเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน ก็คือ 1 ห้องที่เราจองโรงแรม หลังจากที่เราเช็คเอาท์ 1 ห้องเราจะได้รับการสนับสนุน 2 สิทธิ์ก็คือ 2ตั๋วที่นั่ง
2 สิทธิ์ ต่อ 1 ห้อง
ต่อ 1 ห้อง แต่ถ้ากรณีที่เราจองมากกว่า 1 ห้องก็คือ 2 ห้อง 3 ห้อง ก็จะได้เป็น 4 คนหรือว่า 6 คนไปตามจำนวนห้อง แต่ก็ 1 สิทธิ์ก็จะไม่เกิน 5 ห้องนะคะ ต่อคืน จะสามารถรับสิทธิ์ได้มากกว่า 2 คน ถ้าคนที่เป็นคนที่ 2 คนที่ 3 ขึ้นไปเนี่ยค่ะ จะต้องให้คนที่ยื่นกรอกข้อมูลในการรับเงินคืนของตั๋ว จะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนในการเป็นคนจองโรงแรม แล้วก็ต้องเป็นหลังจากการเดินทางเสร็จสิ้นเช็คเอาท์จากโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ถึงจะได้รับ เงินคืนในส่วนของค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ
เงื่อนไขการรับสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินก็คือทะเบียน
ลงทะเบียน
มีแอปเป๋าตังจองโรงแรมผ่านกระเป๋าตังเช็คอินเช็คเอาท์ แล้วถึงจะมารับสิทธิ์เงินคืน
ต้องทำตาม
7 ขั้นตอน
ขั้นตอนตรงนี้ให้ครบทั้งหมด 7 ขั้นตอนก่อน ถ้าเราไม่ได้ลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน .com ตั้งแต่แรก เราก็จะไปรับ สิทธิ์ตั๋วเงินคืนไม่ได้ หรือเราไม่ได้จองโรงแรมผ่านแอปเป๋าตังหรือว่า เช็คอินเช็คเอาท์ไม่ได้ทำผ่าน ตามขั้นตอนของ การรับสิทธิ์เราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรก็
จะมาอัปเดตข้อมูลให้อีกนะคะจะมี
ในโครงการนี้
การลงคลิปเรื่อยๆนะคะ
ครับผมมีอะไรก็กดติดตามได้เลยนะครับหรือมีคอมเมนต์อะไรก็
สอบถามเข้ามานะคะเดี๋ยวตอบคำถามให้ค่ะ
สอบถามได้เลย ด้านล่างเลยครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ